สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
วันนี้เป็นการดูดวงคู่ดวงแม่และดวงลูกนะคะจัดให้สำหรับวันแม่โดยเฉพาะสำหรับพี่แอนเลยพ่อหมอเริ่มที่พื้นดวงเอาดวงใครก่อนดีดวงแม่ดีกว่าเนาะ
คุณแอนดีกว่านะฮะ
ดวงแม่ก่อนดีกว่าอะ
เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยเก้า เวลาเกิดก็ปิดเอาไว้แล้วกันเป็นเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
อาทิตย์กำเนิดกับลัคนาราศีเกิดเนี่ยอยู่ราศีเดียวกันคือราศีสิงห์เพราะเกิดในจังหวะที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดีก็ลัคนาสถิตสิงห์พอดี
อืม
เมื่อเกิดราศีสิงห์เนี่ย ในพื้นชะตากำเนิดเนี่ยคุณแอนมีอะไรหลายหลายอย่างที่ดีนะเช่นหนึ่ง มีดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีกุมจุดเกิดมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความที่จะสามารถเติบโตเห็นหน้าเห็นหลังในขณะที่ตัวเองคิดและเติบโตไปหมายถึงว่าในขณะที่บางคนเติบโตมาในวัยเด็กเนี่ยยังไม่รู้เลยอนาคตจะไปยังไงแต่คุณแอนสามารถรู้ได้ว่าวันนี้คิดแบบนี้วันต่อไปจะเป็นอย่างไรในห้วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งของตัวเอง
อืม อืม
ข้อที่สองดาวพุธกุมจุดเกิดก็แปลว่าเป็นคนสติปัญญาความคิดการแก้ปัญหาก็เก่งไม่ได้ถูกกันหลอกง่ายๆมฤตยูกุมจุดเกิดก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่แรง เวลาโกรธแล้วโมโหน่ากลัวเป็นคนหัวปฏิวัติเหมือนกับเจ้ากับชาติมาเกิดอ่ะ
ดูหน้าลูกก่อนสิตอนโมโหอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดูหน้าลูกซะก่อน
เหมือน เหมือนคุณแอนเขาเป็นคนเคยเกิดมาในชาติภพก่อนแล้วมียศศักดิ์อ่ะเข้าใจไหม
อืมอืมอืม
แล้วชาตินี้ฟ้าดินไม่ได้ให้ยศศักดิ์มา แต่ให้สติปัญญาและความและความทรงจำเดิมที่มี
มันเลยขัดใจ อืม
ในความเป็นคนดุเจ้ากี้เจ้าการจัดการเรื่องอย่างเงี้ยอยู่ในตัวเอง
ดูดูดูลูกขำลูกขำลูกขำ
อุ้ย
อืม
<laughs> ดุขนาดนั้นเลยเหรอ
ดุครับ จะเจ้ากี้เจ้าการครับแบบ
เป็นคือคือ
ผมอย่างผมทำกับข้าวเสร็จทำไมทำเสร็จแล้วไม่ล้าง
จริงๆจริงๆจริงๆ
ทำไมไม่กวาดบ้านทำไมไม่ถูบ้าน
เออเออ
ทำไมไม่เก็บที่นอนอย่าง
จริง
เออเออเออ
เงี้ยครับ
ๆจริงๆคือเป็นคนอย่างนั้น
เออเจ้ากี้เจ้าการ
เขาก็แบบ
จริงๆมีความรู้สึกว่า มัน คือเขาจะเป็นคนที่ เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนก็ได้
ทำไมต้องเดี๋ยวทำไมแกต้องเดี๋ยวทำไมจะไม่เก็บล่ะ ในเมื่อมันเดินไปแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
อ่ะ
ก็เดียวส
อะอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาพิมพ์พิมพ์อาจารย์จะจะย้อนแม่ให้นะ
ิ
แม่เป็นคนเจ้าระเบียบแต่ไร้ระเบียบนี่เป็นคนชอบสั่งแต่ไม่ทำเข้าใจไหมหรือทำหรือทำก็ทำเฉพาะตัวเมื่อฉันทำ
ทำ
เออ
ใช่
เออ
เออเออ
ฮะ
ฉันทำก็ฉันก็จะทำไม่หลับไม่นอนที่จะทำเออเออแต่ถ้าเกิดไม่ทำก็
เออ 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 แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ทำเลย
ไม่
เออแล้วใคร
ไม่
ทำเลย
อย่ายุ่งกับฉันเพราะฉันยุ่งนี่มันของส่วนตัวของฉันฉัน
ทำไม่ทำเลย
อืมเออเออเออ
จัดการเองอืมอืม
อ่ะ
เป็นไหม
เป็นครับ
<laughs> อันนี้เพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแต่เราย้อนกลับไปเราอาจจะคิดไม่ออกเพราะว่ามันอาจจะนานเราอาจจะเพิ่งมาได้ยินชื่อพี่แอนหลังๆตอนที่พี่แอนป่วยแล้วล่ะ
อันนี้เริ่ม
ค่ะใช่ค่ะ
ถึงเป็นข่าว พี่แอนเล่นหนังเล่นละครนางแบบหรือเป็นพิธีกรอะไรมาก่อนฮะ
เอ่อเป็นทั้งนางแบบแล้วก็เล่นหนังเล่นละครค่ะ
เริ่มจาก
อืม
เริ่มจากเดินแบบก่อน
อืม
แล้วก็มา casting โฆษณา แล้วจากนั้นก็ได้มาเล่นละครของช่องเจ็ด
เล่นละครอย่างนั้นอยู่กี่ปีพี่
ก็เป็นสิบสิบปีค่ะ
ถึงจะได้ถึงได้แยกออกมามี
ฮะ
ใช
ครอบครัวใช่ไหมคะ
่ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนั้นยังมีงานอยู่เยอะแยะ
มีค่ะมี
อยู่ดีๆตัดสินใจมีครอบครัว
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหน
ก็อยู่แต่บ้านนะคะ
ก็คือคุณแม่เลยเลี้ยงลูกเลยอ่ะเป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่ะ
ก็คือเป็นแม่บ้านไปเลยเออค่ะ
ณวันนั้นตั้งใจที่จะหยุดวงการบันเทิงหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทายก่อนสิเออในดวงมันทายได้นะ
อ่ะถ่าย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 
อืมค่ะ
คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นวินาศกับดวงชะตานะแล้วดาวเสาร์เล็งเนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ว่าอะไร
คืออาจจะแบบว่าคุณแอนไม่ได้ยินยอมพร้อมใจร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบอุ้ย ป้องกันนะอาจอีกคนนึงอาจจะไม่ป้องกันคือมันจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้คุณแอนไม่ได้ยินยอมพร้อมใจร้อยเปอร์เซ็นต์อะว่าไปอย่างเงี้ยมันจะต้องมีเหตุที่แบบ
อ่า
เป็นการตกกระไดพลอยโจรพลอยเป็นไปอะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้ขอถามแบบเปิด
อืม
อืมอืม
ใจขออนุญาต
ได้
ครับ
นะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับเอาเลยครับ
แสดงว่าณวันนั้นพี่แอนก็ไม่ได้คิดจะมีครอบครัว
ยังไม่ได้คิดค่ะ
มันเร็วไปเนาะ
อย่างที่เขาพูดหรือเปล่าครับมันอุบิเหตุ
ใช่ค่ะ อย่างที่อาจารย์อย่างที่อาจารย์ลักษณ์พูดนะคะ accident ก็คือก่อนที่จะมี มีครอบครัวเนี่ย ก็ถามเพื่อนแล้ว จะดีเหรอวะ เพื่อนก็บอก เออ เอาเถอะ เฮ้ยจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย บอกเอาหน้า อะไรเงี้ย แล้วทางเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่า คือเอาใจเก่ง แล้วเราเป็นคนที่เราแพ้ตรงนี้ด้วยไง อืม แล้วก็
ในที่สุด
ก็เลยต้อง อ่ะ อย่างที่อาจารย์บอกตกกระไดพลอยโจร
ตอนที่แยกทางกันลูกๆอายุกี่ขวบกันละคะ
น้องภีมสามขวบครึ่งค่ะ
อืม
น้องสาวประมาณขวบหนึ่ง
พี่แอนเลือกที่จะเอาลูกทั้งสองคนออกมา
ค่ะ เลือก เลือกที่จะเอาลูกออกมา คือเรามีความรู้สึกว่า เขาคือลูกของเราอะ ยังไงเราจะเลี้ยงให้เขาให้ดีที่สุด เท่าที่กำลังเราจะทำได้
แม้จะลำบากก็จะต้องเลี้ยง
ใช่ใช่
อืม
แล้วเรามีความรู้สึกว่าทำไมแม่เรายังเลี้ยงเราได้เลย ทำไมแค่ลูกเราแค่สองคนเอง แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงเรากับเลี้ยงน้องมาสี่คน เขายัง เขายังเลี้ยงได้เลย แล้วทำไมเราจะเลี้ยงลูกเออเราจะทำไม่ได้
ทำไมเราจะทำไม่ได้
เราก็เป็นผู้หญิงนี่
อืม
ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ ก็คือตัดสินใจเอาเขามา แล้วก็เลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อ่า
พี่แอนฮะตอนนั้นต้องยอมรับว่าตลอดระยะเวลาห้าปีพี่แอนไม่ได้ออกหน้าจอเลย
ไม่เลยค่ะ
งานก็ไม่ได้รับเลย
ไม่ได้รับเลยค่ะ
เมื่อโอเคแหละชีวิตมันถึงทางตันปุ๊บคุณจะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลย
ไม่รับหนึ่งดีกว่าค่ะ ลบศูนย์เลยดีกว่า
อืม
คือยังไงพี่ลบศูนย์
คือลบศูนย์ของ ของ ของ ของแอนคือ ไม่มีสมบัติ ไม่มีอะไรเลย คือออกมาเฉพาะลูกสองคนเท่านั้น เงินไม่มีสักบาท
อืม
ไม่มีอะไรเลย ออกมาเนี่ยคือหิ้วลูกมาสองคน
อืมใจเด็ดมากเลยอ่ะ
อ้าวแล้วพี่จะคิดยังไงจะใช้ชีวิตต่อไปเรามองไม่ออก
จะเลี้ยงเขายังไง
จะเลี้ยงยังไงเงินไม่
คือ คือตอนนั้นนะความรู้สึกคือก็
ไม่รู้ละไปก่อน
ฉันไม่รู้อะ ฉันเอาฉันเอามาก่อน
ไปตายดับหน้า
ไปตายดับหน้าอืม
เอามาตายดับหน้าใช่ อย่างที่อาจารย์เราบอกมาตาย
ก็ใจเด็ดไงบอกแต่แรกเป็นผู้หญิงใจเด็ด
คือมาตาม
อืม
เป็นผู้หญิงใจเด็ด
มาตายเอาดับหน้าดีกว่า เพราะเราคิดว่าไม่นะ ชีวิตฉันคงไม่จบแค่นี้
อืม
ฉันจะไม่อยู่แบบนี้
คนราศีเมษแข็ง
เหรอฮะ
แข็ง
ตามดวงเขาออกจากบ้านอย่างที่เขาบอกว่าติดลบเลยเนาะแม่หมอแบบเนาะติดลบเงินอย่าเรียกว่าติดตัวเลยสักบาทยังไม่มีเลย
ค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
บาทนึงก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
แล้ว
ตอนแรกมีทองมา
อืม
แล้วคราวนี้ โดนรถตู้ขโมยไป
ดวงตอนนั้นพี่อายุประมาณเท่าไหร่
อ้าว มันเป็นเขาเรียกว่า
ยี่สิบยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าอะไรเกิดขึ้นกับดวงนี้ฮะ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดจะได้เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดสุริยคราสพาดผ่านสะพายแล่งผ่านประเทศไทยตั้งแต่เหนือจดใต้จำได้ไหมนี่คือเหตุการณ์ มันเป็นช่วงเวลาที่ราหู จรเล็งราหูเดิมคือดวงคุณแอนเป็นดวงนี้ ดวงชะตานี้มันเหมือนนรกสวรรค์อยู่ใกล้กันเหมือนถ้าบางทีนั้นจะรุ่งโรจน์ที่สุดก็มีเหตุ และไอ้ที่มีเหตุมาแล้วเนี่ยคุณแอนต้องเอาใจก้าวพ้นมันให้ได้
อืม
ต้องเลิกป่วยใจ
อืม
วันนี้หวังคือลูกต้องให้กำลังใจลูกลูกคือตัวขับเคลื่อนให้กำลังใจลูกคือเลือดเนื้อของแม่ที่เกิดจากความรักลูกคือเลือดนักสู้ลูกเราลูกเรามีไม่ครบไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นหรือเหมือนกับคนที่อยู่ในวงการบันเทิงที่เขามีครบสมบูรณ์นั่นเป็นโอกาสที่ลูกจะได้ใช้กำลังที่สุดของตัวลูกที่มีเลือดแม่อยู่แล้วไปได้ถ้าคุณแอนคิดแล้วมีความหวังมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ประมาณ ไปปลายปีห้าเก้าเข้าหกสิบเนี่ยมันจะเกิดกลับมาเห็นสวรรค์อีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะ
อืมอืม
มันจะเปลี่ยนหมดเลยนี่ดวงชะตานี้มีสิทธิ์เปลี่ยนแต่ต้องเลิกป่วยใจ
ถ้าอย่างนั้นเราข้ามมาดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแอนข้ามมาดู ดวงของลูกชายน้องภีมดูสิคะดูจากพื้นดวงแล้วเป็นยังไงบ้าง
เกิดสิบสี่เมษายนเห็นไหมอาทิตย์อยู่ราศีเมษแล้ว คนที่เกิดประมาณสิบสามเมษายนถึงสิบสี่พฤษภาอาทิตย์อยู่ราศีเมษ บุคคลที่เกิดในอาทิตย์อยู่ราศีเมษเรียกว่าอาทิตย์เป็นมหาอุด ภีมเป็นคนที่มีดวงชะตาที่มีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นประธานในบทสุริยะจักรวาลในดวงชะตาเด่นแล้ว ภีมเกิดเวลาตีสองกว่าลัคนาไปอยู่ในราศีกุม ราศีกุมคือราศีของดารานักแสดงแต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือว่ามันจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง
อืมอันนี้ใช่
ต้องรู้จักแปรเปลี่ยนต้องรู้จักแปรเปลี่ยนมายาต้องเข้าใจโลกของมายาให้ได้เพราะฉะนั้น เหตุที่เป็นงี้เพราะภีมจะต้องถูกอะไร ถูกตะพดหวดไงเข้าใจไหมถูกนวด ถูกเล่นเพราะตราบใดที่ภีมไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีความยอมไม่มีการเราภีมก็จะเจอสารพัดเรื่องแต่มันก็จะเป็นผลดีว่าภีมจะได้เรียนรู้ในหลากอารมณ์เมื่อวันที่มีสติระลึกนึกรู้ก็แปลว่านี่เริ่มจะรู้แล้ว
อืม อืม
วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่เจ็ดสิงหานี่เป็นเวลาที่ภีมจะได้เรียนรู้หลายอย่างหลายอย่างมากแล้วก็จะเป็นเวลาที่จะตกผลึกแล้วมันก็ยังไม่ดังยังไม่ดังจนพ้นเข้าปลายปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ ราหูกระโดดยกจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎ
ปีหนึ่ง
จะเล็งกับดาวเสาร์จะเป็นปีที่ภีมจะโด่งดังมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จไอตัวจริงจะมีเหตุไปแล้วภีมก็จะเสียบเข้าแทนแล้วก็ดังเลยทันทีนี่คือความหมาย
อื
แสดงว่าอดทนอีกปีหนึ่ง
ม อืมจริงๆแล้วภีมเข้ามาในวงการบันเทิงตอนตอนอายุเท่าไหร่
ใช่
ตอนอายุสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดสิบแปด
เข้ามาทำอะไรลูก
เดินแบบก่อนครับ
อืม
ดวงเขาเนี่ยเมื่อจากเป็นราหูราหูนั่นคืออะไรมาราหูคือมายา วันที่ภีมโด่งดังมีชื่อเสียงก็เป็นดาวประดับฟ้าเป็นดาวที่เจิดจรัสแต่ในวันที่ยังไม่เป็นดาวเจิดจรัสสามารถจะไปคลุกคลีกับสิ่งที่เป็นความไม่ดีหลายๆอย่างทั้งเบียร์ทั้งเหล้าทั้งสิ่งต่างๆหรือหรือสิ่งอื่นๆมันจะพลอยทำให้ตัวเองหมองทำไมถึงไม่ขอพรจากแม่ล่ะแม่ครับแม่เป็นแม่ของผมแม่ให้พรผมหน่อยได้ไหมครับแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีดูแลตัวเองให้ดีเชื่อสิมันจะมีปาฏิหาริย์พิมพ์อย่าไปคิดว่ามันจะต้องเป็นให้ได้อย่างใจเราเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันมีเวลานี่ไงมันใกล้เวลาของพิมพ์แล้ว
อื
อืม
มโอ้โหฟังอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อย
ค่อยชื่นใจหน่อยเห็นไหมยังพอมีแสงสว่าง
โอ้ ถ้าน้องเป็นดาราพ่อหมอจ๋าถ้าน้องเป็นนักแสดงอยู่ในวงการอยู่ยาวไหม
อ่ะผมจะฝากนะครับโดยผู้จัดหรือใครที่ กำลังจะหาดาราหรือนักแสดง
เพื่อที่จะไม่ให้น้องสับสนไงว่าเออเขาเข้ามาถูกทาง
ที่ ที่เป็นดาราคุณภาพแล้วก็มีฝีมือในการแสดงแล้วเป็นที่ติดตราตรึงใจสะกดจิตให้คนหลงติดละครและเรตติ้งกระฉูดเนี่ยนะ ภีม ภาคินเป็นหนึ่ง ในโอกาสที่จะเป็นคนคนนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสของของดวงชะตานี้จะถูกเปิดเจิดจรัสเมื่อเข้าปีสองพันห้าร้อย ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบย่างเข้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อีกปีหนึ่ง
อืมอืมอีกปีหนึ่งอ่ะงั้นย้อน
อืม
กลับมาที่แค่
กลับไปที่แม่แอนอีกเรื่องหนึ่ง
สิ่ง ชีวิตก็น่า
พอหลังจากที่ออกมาแล้ว
ค่ะ
ละครกลับมาเล่นไหมแบบกลับไปถ่ายไหมเลี้ยงลูกด้วยอะไร
จนมีหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ โทรเข้ามาเพื่อให้ไปถ่ายแบบเซ็กซี่
เพื่อนก็มาล้อว่าโอ้แม่ถ่ายแบบถ่ายแบบโป๊เป็นดาราหนังโป๊นี่หว่า
ดวงชะตานี้มีสิทธิ์เกิดดับเกิดดับหรือสัมผัสกับวิญญาณความเป็นความตายความมืดความสว่างได้อย่างรวดเร็วฉับพลันไอ้ดวงของคนทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ไอ้ดวงชะตาแบบนี้พอทักปุ๊บเป็นเลยทักปุ๊บเกิดเลยวิญญาณอยู่ตรงนั้นไม่ตามใครพอคุณแอนพูดปุ๊บเอ๊ะอะไรเนี่ยตามทันที
จริง จริง